เบิ่งแล้วมึงเจ้าขั้นเขียวนั่นไหมเออ
อันเป็นจั่งใดก่อเดี๋ยวนี้
จังไร บอกพระเอกเข็มแน่ๆจังซั่นน่ะสิโอ้ยมันเรื่องอย่างของหอยแต่ดอกคลิปเจ้าเด้เจ้าเป็นคนลงคลิปโอ้ยบ่ค่อยเล่นกัน เล่นก็บ่แม่นเล่นจังซั่นโอ้ยตายจังสิบอกคำใดนำ
บ่แม่นกันเว้าก็เว้าเถอะคันคือจังบ่มีกล้องถ่าย
อือ อืม อ่า
สิมานั่งอยู่
กล้าบ่ล่ะ
มันก็บ่แม่นแหล้ว
กล้า
ได้มันก็ไม่ได้
เนาะ
นั่นแหล้วคันว่าบ่ได้ถ่ายคลิปกันจังซี่มานั่งใกล้กันสิกล้าบ่
บ่ เพราะว่าอั่นคันบ่ได้มีกล้องนั่นนั่น
คันเขาบอกว่าหัวงูหรอกกล้าบ่
บ่นั่งอยู่จั่งซี้
ก็คือสิกล้า
นอนเมบอยู่พู้น
นั่นแล้ว
นอนหนี
ทำแบบนี้มันเหมือนกับ อัน
เราแสดงละครให้ท่าน
ผู้ชาย
ใช
ดู
่
เราเล่นกันให้ท่านดูหรือว่าความบันเทิงซะนี่เด้อ
ป๊าดหมู่นี้แสงแบบงาม
มันมีคอมเมนต์หนึ่ง
อ่า
มันว่าอ่ะมีคอมเมนต์หนึ่งแล้วที่หนูไปอ่าน
อ่า
บ่รู้ว่าในคลิปไผหนูจำมาได้คือกันเมื่อวานหนูไปอ่าน
อ่าอ่าอ่า
มันมีคอมเมนต์ว่าอั่นอหย่างว่า น้องชมพู่อยู่ห่างๆพี่เขมนะว่าซั่นหนูก็เลยเอา
อ่า อันนั้นคือลักษณะว่าเพิ่นอิจฉาเด้
ก็คือแบบ เอา
เพิ่นอิจฉาเด้โอ้ยคนงามคือไปไก่เข็มแท้เนาะคือบ่ไก่ร้อยแน่บ่เนาะ
เป็นหยังคือต้องอยู่ไกลพี่เขมบ่ได้จังซี่แหม
เออเออเพิ่นอิจฉาเข็มเพิ่นอิจฉาเข็ม
อืม ๆ
เพิ่นอิจฉาเข็ม
เป็นหยังคือ เป็นหยังคืออยู่ไกลพี่เขมบ่ได้
อืม
แล้ว
คนละคนเพิ่นบางคนขั้นเขียวนำเด้
คือแบบพวกหนูทำงานด้วยกันใช่ไหมคะ ก็คือในวงการนี้ก็เฮ็ดงานด้วยกันนี่แหละก็ก็ต้องคุยกันเรื่องปกติจังซี่แหมแล้ว
แม่น จ้าแต่ว่าแต่ว่านอกบทกันอกบทเฮากัเฮาก็บ่ได้ว่าสิมา
แม่นค่ะแม่นแม่น
เฮาอยู่ไผอยู่มันน่ะ
มาอยู่ใกล้กันจังซี่
ใช่ก็
อืม
อันนี้คือในบทนี่
ทำหน้าที่ใครหน้าที่มันอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เอ้า คันบ่เฮ็ดงานนำกันบ่เว้าบ่คุยกันมันก็สิอยู่นำกันจั่งใดเนาะซั้นเนาะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเบิ่งแล้วอย่าคันเขียวเถอะ แม่น
เออนี่คันอยู่ในกล่องเฮาก็สิอิหยังไป
เออนั่นน่ะนั่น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 โอ้ยบ่ทันสมัยไปด้วยไปด้วย
แน่ๆ ๆ ๆเว้าซื่อซื่อก็ได้ดอกอันนี้ก็ดาย
พอละพอละ
บ่ ถ้าไม่คุยกันก็
ให้เบิ่งเป็นความบันเทิงพี่น้องให้เบิ่งเป็นความม่วน
บ่อยู่นำกันก็คือคนบ่ถูกกันแหล้วเนาะ
อย่าเบิ่งละคันเขียว
แม่นแม่นก็
มันบ่แม่นเด้โอ้ยเนาะ
ก็คือบ่มีกล้องเฮาก็ เว้ากันธรรมดาปกติคุยกันได้น้องคือกันจั่ง
นี่ล่ะเห็นบ่ละครสมัยตะกี้
แม่น
ซี้เออ
อีนางไล่ไปย่างตลาด แม่ค้าตบอยู่กลางตลาด เขาแสดงอยู่ในละครนั่นแหม่
สรุปมึงซัวแม่น สรุปมึงซัวแม่นบ่นี่
เอาเนี่ย
เออ
ฮะ
เออ
เสด็จพี่เพคะ
นั่นเห็นบ่
ใจเย็นๆก่อนนะเพคะ
เดี๋ยวจับอ้ายทั่วสิลง
ลำเรื่องใดอีกบัดนี้
เอออย่าจับอย่าจับ
สิมาลงหยังอีก
จับบ่ได้ทั่วลง
บ่เธอไปอยู่ในบทงอปลารจนาเฮ็ดจังได๋ซั่น
เรื่องของเรื่องคือบ่แม่นทั่วลงดอกพระเอกเข็มสิเว้าสู่ฟังมันบ่แม่นทั่วลง
โอ้เออ
อืม
อิหยัง
คืออันเอื้อยอันนี้หรือ
โอ้เดี๋ยวขอคือเมื่อยแต่ว่า
เอื้อยอันนี้หรือแม่ใหญ่นี่เราโทรมาแต่ตอนเช้าข่อยนอนอยู่นั่นแหมเรื่องของเรื่องซ้ำนี่ล่ะ
เอามันแล้วแล้วอยู่ติเดี๋ยวนี้เรื่องนี้
ผู้ใดโทรมาแต่เช้าแท้ข่อยก็บ่ได้เออ
บ่เราเราเราบ่ได้นอน
อืม
ข่อยบ่ได้นอนแม่ข่อยนอนบ่อิ่มแม่
คือบ่ไปนอนซั้นเดี๋ยวนี้
บ่ได้หุ่นหวยก็นอนบ่หลับแต่ได้บัดตื่นแล้ว
บ่
ติ
ดิ
มื้อคืน
มันตื่นแล้วก็นอนบ่หลับแต่บัดนี้
มื้อมื้อคืนกว่าสินอนนี่เจ้าเฮ็
แม่ติ
โอ้ยแม่ใหญ่นาคาซ่องนี่ก็ดิ
ดหยัง
บ่ผู้ถ่ายนี่เลาสิมัก
ข่อยฟังมันก็ตกใจ
เงียบ ไปถ่ายเงียบเงียบเดะ
เออ
เออ เราบ่ปาก
ห
เราอาศัยเสียง
งอย ๆไป
ข่อยตกใจยามเราแงกกล้องนะ
หมู่ อีหลี
เออเลาใช้เสียงหมู่
โอ้ยน่ามันตกมือน้ำเรานะ
อีหลีแม่ติ๋มข่อยงึดเลาอีหลีเห็นหมู่ไทยเราเราย่องไปทางหลัง
เออ เออ คอยไปข้างหลัง
แม่ บ่มีคอมเมนต์บ่ แม่อย่าเลื่อนกล้องเร็วหลาย ตาลาย
บ่บ่
มีแม่นบ่
เออแล้วคอยไป
โบ้เคยเพราะว่าเพิ่น พี่น้องเพิ่นสิบอกว่า อั่น โบ้อย่า อย่า เวลาเปลี่ยนมุมกล้องหรือว่าหมุนนี่อย่าหมุนเร็ว เพราะมันฟึบไปแล้วคนเบิ่งมันลายตา มันแบบมันวิ่งจั่งซี้แหม
เออๆ
คันเราหมุนรอบตัวนี่มันก็จะ มันก็จะอิหยังวุ่นวันวุ่นวันวุ่นวันอยู่
แต่ว่าคลิปนี่ขอสิพานหัวคลิปว่าจังไหนสิเนี่ยขอสิพานหัวคลิปว่า
นี่เด้เอารูปนี่ลงไหม
ก็นั่นแหละขอสิเอาขอสิเอาพานหัวคลิปว่าจังไหนพระเอกเข็มโดนแล้ว
พยายามปรับปรุงตัว เอาอีกแล้ว
เอาสิ
มันต้องใช้ไมค์
เอาอีกแล้วพระเอกเข็ม
แม่นแต่ว่าหั้น
อืม
ค่อยต้อง
บ่ได้เอามาโบ้น่ะ
ค่อยต้องหยุดถ่ายเจ้าไหมเนี่ยหรือยังสินะ
บ่ถ่ายไปเรื่อยๆโลด
บอสอ่านพานหัวคลิปไหม
โอ้เอาอีกแล้ว
เอาเอาอีกแล้วพระเอกเข็ม
เอาอีกแล้ว
ต่อไปนี้จารเราจะกล้าถ่ายไหมแบบนี้
นี่แล้วเอารูปนี่เด้อ
เอาลงนี้เนาะเอาเอาเดี๋ยวเธอถ่ายอยู่
เอาทำท่าได้ล่ะ
โอ้ยบ่เห็นหน้าหันหน้ามาใส่กล้องเลย
เอ้าคือยิงแขวแก๊กแซกจั่งซั้น
โอ้โอ้ ชมพู่บ่เห็นหน้าลูกนี่โอ้ยเอามือปิดได้หยังข้างนั่นน่ะ
เอามือออกข้าง
โอ๊ยถ่ายรูปก็ยังยากอยู่เนาะเจ้าก็ดายเนาะ
เออ เนี่ย
แน่กล้องว่าซั้น
มันมัน มันบ่เห็นนะ
ถ่ายติดบ่ล่ะ
ติดเอ้าบ่ติดสามหามึงเอ้ย
หาแต่แนวให้ข่อยเนาะเจ้าเนาะ
ฮะ
หาแต่แนวให้ข่อยเนาะ
ข่อยขั้นเขียวข่อยบ่ได้นอน
บ่ได้นอนก็มาให้มาให้หาเรื่องให้หมู่
ศูนย์เว้ย แต่หกโมงคุณแม่แม่ผมนอนหลับๆนี่กำลังเสียบๆนี่แม่
แต่ว่าเบิ่งหน้าคือซื่นอยู่ซั้น
กระเสื่อนตัวนอนนี่ว่าหันรอบนึงอยู่
ขอยลงคลิป ข่อยลงคลิปที่สี่ก่อนมื้อนี้
บัดได้แท้ก็นอนแล้วยังสิเว้าอยู่ติ
มาขั้นเขียว โทรมาหาข่อยอีกว่าหันนี่ก็ก็ก็เสร็จ
เนาะ
โอ้พ่อแหลมเอาแล้ว
เอาไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ
แม่นหยังล่ะ
ไม่ยังล่ะบ่เนี่ยผมก็ล่ำล่า
โอ้ลำล่าลำล่าเอาลำล่าแม่แม่ติ๊บ
บอกไผล่ะ
สีสังลา
บอกไผล่ำล่า
เอ้า
เอาแค่ยังอะบอเพิ่นไปกินข้าวเพิ่นไปกินข้าวเพิ่นเที่ยงแล้ว
เพิ่นได้เสียบโทรศัพท์เอาพ่อ
ลำอีหยังลำเพิ่นตี
จะล่ำไหนล่ำล่า
เอาลำล่าทำนองได้อะ
ล่าออกกล้องเนี่ยบอกว่าแก่นลำล่าโอ้กาฬสินธุ์ผมแก่นกาฬสินธุ์ลำล่าเอามาบาดนี่เออจบแล้วเนาะประเด็นเนาะจบแล้วเนาะ
บ่จบง่ายๆบ่บ่จบบ่จบมีมาเรื่อยๆ
ต่อ ต่อไปในมืออื่นผมก็สินอนเสียบอยู่หรอกก็สิบ่โทรมา ก็สิบ่นอนก็สิบ่มีผู้ใดมากวนกูหรอก
มีมาเรื่อยๆ
เออ แต่ว่าคอมเมนต์พี่น้องก็เพิ่นก็อันนี้อยู่เด้ พี่น้องเพิ่นก็โอ้ยเขาเจ้ามวนเขาเจ้าซื่นกันแม่นหยังล่ะ
มีเออแม่นๆฮะบ่ได้เหยียบเป็ดเหยียบแต่เหยียบแต่
ผู้ใดขี่รถเหยียบเป็ด แม่นเสียงหยังซะน้องกันโอ้เสียงบีบเตือติ
เบิ่งเด้อข้อยสิไปหอมแก้มผู้บ่าวให้เบิ่ง
เออไปไปไปซะนะมามามา
หาแต่แนวเฮ็ดอีกอะ
เออหาจะได้เสียงแค้นอันนี้คือคนกำลังย่างว่าจะไปหอมแก้มผู้บ่าว
หอมแก้มผู้บ่าวอีกแล้ว
โอ้หอมแก้มผู้บ่าวทันทีว้าบให้ม
บ่พากันกินข้าวกินีน้ำบ่ฮอดเวลาพักแม่นบ่
มึงมา
เอ้า กินแล้วเนาะ กำลังลงลงมาก ย่างเข้ามานักเลงให้บ่พากินข้าวกินน้ำบ่พะนะ
อ๋อก็บ่กินข้าวกินน้ำแหมก็เขาไปกินข้าวแหมเที่ยงแล้วแหม
เอ้าก็กินแล้วเนาะนี่เด้ ทั้งกิน ทั้งกินทั้งห่อเอ้ามันเป็นหยังบัดนี้
เอ้าก็ถามว่าพบ่พากันมากินข้าวต
ข้อยกินแล้วแหม
ิ
กินแล้วบ่
เออ กินแล้วสิกินหยังคักหยังแหน่ปานนั้นกินข้าว
ใส่เสื้อหลายตัวแล้วคือบ่เฒ่าให้
ลบเรื่องสองสามตอนละ
ผู้ใดเพิ่นถึงบอกให้ใส่น่ะ
สิไปหอมปิยพรให้เบิ่ง
มันหนาวไหม
เอา ปียพรบอกเอาเอามันก็หักรถคลิปนี่ดึงมันก็หักรถ
หนาวก็ไปยืนตากแดดพู้น
นั่งเลยตัวมื้อเช้านี้มา
เอา
มาแต่ก่อนหมู่มานั่งตากแดดอยู่พี่มื้อเช้านั่น
นะ
คือหยุด
เป็นหยังบัดนี้
คือหยุด
ภาษากลาง
เอานี่เจ้าบ่กล้าเห็นปะ
อะ ไม่ยังดอก
ภาษาการใช้ก็
อืม
เจ้าบ่กล้าเห็นปะ
คือสิอยาก บ่อันนี้เรา
เพื่อหยังซั้นเดะเดี๋ยวนี้
ผู้ใหญ่แล้วเฒ่าแล้ว
ร้องโก๊กโก๊กมานี่ กินข้าวกินน้ำอิหยัง
เอาแนวอื่นไปซะ
บอกไงเขาไปเขาไปวัตถุวัตถุไวไฟ
เออ มาสูนแท้
บ่ผู้เป็นตาเหรียญเฮาก็เหรียญผู้บ่เป็นตาเหรียญเฮาก็บ่เหรียญ
ยืมไปอั่นนึ่งข้าวแหน่ซั้นนี่
เออคันเด็กน้อยตออแต่เป็นตาเหรียญเฮาก็เหรียญคันเฒ่าแล้วเฒ่าแล้วเฮาก็บ่กล้า
แม่นแม่นแม่น เอา เอาโอเค โอเค พี่
เอ้า
เล่นนำ
น้องครับ คลิปนี้นะครับเพียงเพราะความบันเทิงอีกคือเก่านั่นแหละพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นจะ
เพิ่นได้เว้าให้คนน่ะ
หยอก
โทรมาแต่เช้าเลยเด้อ
หยอก
ยืนอยู่นี่แม่นผู้ใดเฒ่ากว่ากัน
จานเราสินอน
โอ๊ยคือสิถูกใจจัง
มันตีเขาตีเฒ่าตีหนุ่มให้
อืมเบิ่งเจ้าของเนี่ย
เอาเนี่ย นั่น
ไปใส่อีกอยู่เนาะซุ่มนั่น
อุ๊ยแก้ม
ไม่ไปใส่ละว่าบ่ได้สัมภาษณ์อยู่
เดี๋ยวเว้าเว้าก็เว้าแก้มตาตาดู
เอาอีกแล้ว
โอ๊ยจั่งซั้นก็ไอ้ ไอ้เฮ็ดเนาะ ไอ้เขมเจ้าก็ดายเนาะ พู้นน่ะ
เอาเข้าไปแก้มตาตาขึ้นนมมันเท่ากัน มิลี โอ้ย ไปไปแม่นโซ่ยินสาเขาบอกเขาหอมกันน่ะ
บ่
แน่อย่ามาฮ้าน จะมาหาหอมทั่วทีปทั่วแดน
อันนี้บ่ได้อันนี้บ่ได้หวงหวง
ฮะ
หวง
โอ้อันนี้มัน อันนี้มันแมนโช
เออมันแม่นโซ่บ่ได้หวงขอจะรักษาไว้
ไปมันแมนโช
เอาโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่ครับพี่น้องนะครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับเว้าร่วมหัวมวล
เอาเอาบอกกันเอากันกินหนาพี่น้องครับ
เอาคือลำทำนองกาฬสินธุ์เนาะบัดนี้เนาะ
หยอก นะครับผมมีอย่างไรพี่น้องครับเนาะ
อ๋อ
ล่ำล่าแล้วว่าได้ล่ำเรื่องอยู่ล่ำล่า
แล้วเวลานี้ถึงเวลากาวตานออกมาหว่านโปรยพญา
เอาซื้อไว้จะไหนตัวนี้ เอาอีกเลยสิพระเอก
และเดือนมีนามาถึงแล้ว
ตามหาพระเอกตามพระเอกเพื่อมาเชียร์อะไร
โอ้ ยนะฟังฟ้า
ให้เจ้ามาเชียร์ เอาอีก
เสียงดังฟัง
ตามหาพระเอกเพื่อมาเชียร์อะไร
พี่น้องฟังหมอลำมวนอยากฟังหมอบ้านนี้ให้เบิ่งมวนฟังหมอลำจนสอดแจ้งกลางวันพาการพวกหมอลำแสดงมาตั้งแต่ตอนสามทุ่มพี่น้องพากันหมู่มาฟังเด้อตังเออซองเป็นจังไดสงสัยบ่ฟังหมอลำคณะนี้หายากัน สาวหมอลำเป็นสะทกสถานวายวันสันสันทีกำลังปิดทำการทานฟังเสียบานอวสานนี้ราตรีเริ่มสว่างต่างคนต่างสิกลับตาบานต่างใจกันสวงผู้บ้านกะวงอยู่ห่างเป็นหมู่สุหมอลำอยู่ประจำเมืองคุณใจหมอลำเก่า ขอบพระคุณในตอนเช้าสิลงเช้าไปบ้านโอ้ยคิดอยากในหัวใจท่านบ่ไปก็บ่ได้เพิ่นจองไว้อย่างท่านใหม่เงินมาจำหัวหน้าได้รับไปหลายบาทพอสมควรกันบ่หวนไปนำค่ามาจำกับเขาแล้ว บัดสมควรแล้วสิได้แจ้งแล้วสิลาเด้อ
สวัสดี เบิ่งคุณอะ
อาทิตย์ต้องกล่าวหมอลำลาจาก ทางไปบ้านเพิ่นยังไกลก็ฝากซื้อนั่งไว้เพียงงานใหม่เราไปหา
แบบบ่ค่าย ได้ก็บ่เก่งดอกแต่ให้ครูเพิ่นมาประดัดแปลงแหน่เทื่อหนึ่ง
พอศรัทธา ก็ตาม คณะทำในคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านเพียงบ้าน
ได้อยู่ดอกหาสายใยแล้ว
ขอให้ใจ
นะ
น้ำเจ้า
บ่เครียดดอก
โอ้
หมู่เราลำเราอาจเครียดอยู่แต่ผู้เพิ่นฟังเพิ่นบ่เครียดดอก
ย พ่อลูกหลานได้มาแม่
ฮะ
มาแต่คุณเดือนหน้าตานี้แฟนกัน
แม่นแม่นแต่งแต่ง
ก็ขอบคุณทุกท่านจากความรักและที่ใจสู่คุณตาคุณยายคุณยายบ่าวสาวสวยโลหมอลำชอบหมอลำเด่นก็เห็นหมอลำวางคนสมงานขึ้นเพิ่นแต่งขึ้นคราวนี้จังแม่นดี และสาธุเด้อและสาธุเด้อขอกุศลผลนี้จงวิบากพาผลได้กุศลสมมาปรารถนาเอาไว้ เป็นปัจจัยเข้าหน้าเป็นมาทางเที่ยวทองให้เห็นความก้าวหน้าเด้อค่ะยามมองเฮ็ดอันใดขึ้นก็บอกลองมาไปหมดอนาคตอนาคตให้ร่ำรวยเงินสุขล้นแต่ละคนให้ดีขึ้นมีกินเอามีอยู่ให้สุขหังเพื่อหน้าลุงป้าย่าเอาละน้องเสกเส้นพวงสองขาเป็นเพื่อมองหมอลำผมหมอลำขอลาผู้มาใจหมอลำจบหมอลำมาเพียงนี้ขอลาที่ใจกลางพวกพี่น้องอยู่นอนใจอาวรณ์นำพี่น้องพออยากมองว่าเพื่อนโอ้ยเด้น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยละนา
อาจจะของผู้ผู้เขียนล่านะแม่เอาถือไว้นะ
ป๊าดก่อนลำอีพ่อแหลมแหมสุดยอดเลยพ่อ
คือบ่พ่อ
ก่อนลำพ่อบ่
ก่อนลำก่อน
ม่วนแรงพ่อม่วนแรง
มวนบ่
สุดยอด สุดยอดอีหลีครับสุดยอดแรงอีพ่อแหลมเป็นผู้แต่ง
ก่อนลำพ่อบ่
ก่อนลำพ่อแหลมเป็นผู้แต่งนะคะ
สุดยอดมาก ๆ
พ่อแหลมสิร้องติมาแด
เอาบัดนี้